โอ้ยเสียงประทับใจ
ไปตามสาวหลันไปเลยครับ
มามาจ้ะมา ยังมีอีกเยอะ ช้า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 ๆจะได้พาเรื่องงามเป็นว่า สุดยอด
โอ้โห สะออนนี้ วันนี้ สุดยอดอลังการ
เอาดอกไหนก่อนดอกนี้ก่อน
ดอกแรกก่อน มุมที่สวยกลับมาฝากวันนี้ <laughs> โอ้ยอยากเก็บน้ำเด้มันหูซึกคันมือเด้จังหน่อย
จัดก่อนจ้ะจัดก่อนแป๊บนึงมันหลาย
โอ้โหหมูเดียวครับเบิ่งพี่น้องเอ้ย อ้าวมัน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 กันต่อครับ